ได้เปิ่นกลัวจากการมาแต่ละยศ
เซียนได้เนาะเทเรานี่เนาะ สุดยอด ช่าง เป็นไงอืม
อ่า ยังคือ พอคลิปตึก
สวัสดีครับผม ไอ้ดาบอีกแล้วครับ เห็นต้มน้ำมึงสิ มือนี่ ไอ้ดาบมีเมนูเด็ดครับ มือนี่ ช่างไฟในตำนานสิมาหาครับว่าอยากกินลาบไก่สูตรอีสาน ลาบไก่สูตรอีสานมันมีสองสูตรเดี๋ยวไอ้ดาบเฮ็ดสูตรลาบสมมือนี่ลาบสมให้ สิเฮ็ดจังไดไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวทาน้ำเดือดตั้งครับจัดการไก่ก่อน ช่างไฟในตำนานมาโอ้ เอ้เฮ้ย ไอ้หนุ่มเอวหวานมาเจ้าแล้ววันนี้ สดชื่นเฮ้ยมึงนี่หนาใสครับหนาใส เนี่ยใสเอ้าได้ได้กลับมาแล้วลูกขนไก่เห็นไหมขัน
ไหนเลย
จัดไป
จัดไป มันกระดก
โอ้ย ลาบลาบสิแสบบ่แสบอยู่กับมีดครับ แต่มีดบ่งามลาบบ่แสบ เดี๋ยวให้นุ่มเอวานถอนขนไก่ครับ เซียนครับเซียน เซียนคั่วไก่ครับแต่ว่าบ่ปอดออกงึดบ่ <laughs> สอนจะมาแบบใดวะ เรียบร้อย นั่นนะ ลวกเถื่อเกิงกัน จะให้น้ำไหลลงน้ำหมอนเอาไฟอ่ะลูกพี่
มันนั่นโจหยอกคือดับเลยเหรอ
ไปเลยพุ่น
ที่เดิมอ่ะ
ก็ไผ่
ที่เดิมอ่ะครับก่อไฟครับ
เสียนลกขนไก่แทนนมแอวหวานผมนี่ ไม่ได้เกินครับ หย่องแป้งสั่นละครับไอ้ดาบขี้ข้านลกไม่ยังดอก มันเป็นแผนมันเป็นแผน ฝนเหมือนจะตกอีกแล้ว
เจ้าตก นึกว่าจะ เหมือนอย่างละวันตกคือ
เย็นช้อนร้อนชื้นเฉยๆมันตกแต่มันจะตกไม่แรง แต่มันจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่า เพราะว่า ความเย็นลงมาจากจีนกระทบกับ ความร้อนที่อยู่ในไทยความร้อนชื้นเขาเรียกว่าเย็นช้อนร้อนชื้น
อืม
พยากรณ์อากาศกะมามือนี้
ห่อนดีห่อนแบบ
<laughs> เป็น เป็นคู่แนว อันนี้เขาบังเอิญมาเผาดินี่ ไม่ใช่เผาไม่ใช่เผาคนนะเผา
คิดกลัวล่ะ
สองตัวอ่ะผมครัว
เดี๋ยวเดินทาง
เดี๋ยวไอ้ดาบครัวเองเดี๋ยวเฮือไอ้หนุ่มแอหวานเดินทางไปทำสิ่งที่ถนัดกันครับ โอ้ยเทเหล่านี้เม็ดเดียวกับว่าให้ย่อยวะ คือจ่าแทนเนาะ
ได้ เสียดายเปิ่นกลัวจากการมาแต่ละยศ
เซียนได้เนาะเทเรานี่เนาะ สุดยอดต้องเขาละ ไอ้ดาบจะเริ่มแล้วครับเริ่มเลย อันนี้ต้มน้ำซุปนะจ๊ะ
ใส่ขาวเลย
ครับ เออ เอาคือเก่า เดี๋ยวมือนี้ดาบเป็นกุกเอง ลาบแบบมือนี้ลาบง่ายๆครับลาบงับง่ายๆ ลาบไม่ยาก
ก็มองอย่างดีนะ
เออนั่นนะ มาแล้ว เฮ้ยแก่ข้าวครับ ยังกินอยู่เนาะ เคลียร์ประเทศเคลียร์หูหูหูมีหู เบิ่งเทคนิคการเคลียร์ไฟเคลียร์อะไรเคลียร์ไฟ
เออ
มันต้องเคลียร์มีหูความนี่ลูกพี่
นี่โลไฟลุกจะโลจะโลนี่
แต่ไป
นี่
เอาเริ่ม เออ สูตรไอ้ดาบสูตรไอ้ดาบ ล้วนเอาครับ นี่ เบื้องหนาคนล้วนก่อนมาแสมันหูไป <laughs> ตอนนี้ยังสดอยู่ครับ แต่ว่าไอ้ดาบรับประกันว่าสิได้กินไอ้ลาบไก่บ่
กินเนี่ย
กระเทียมใส่ลงไปครับ ผัดกระเทียม
มาไม่ละเดี๋ยว
ไฟแห้งใส่ นี่ ได้นะครับได้ละเอาแบบนี้แล้วนะครับแล้วเราก็เทพักไว้ครับเทพักไว้ เทพักไว้ให้มันเย็นก่อน แล้วเราค่อยปรุง ถ้าปรุงเลยข้าวคั่วมันสีไข่ครับข้าวคั่วสีไข่ นี่ครับเดี๋ยวรอรอลาบเดี๋ยววันนี้เราที่ข้างหม้อต้มซุปครับต้มซุป เหมือนเดิมครับน้ำซุปสไตล์ดับ ใส่ลงไป รากผักชี ใส่ลงไป ข่าใส่ลงไป ใบกูดใส่ลงไป ตะไคร้มือนี่ซับใส่ลงไป ใส่เกลือลงไป ใส่เม็ดหอมปอบลงไป ใส่พริกลงไป คั่วคั่วให้เข้ากัน ใส่ไก่ลงไป แล้วก็คั่วครับ ใส่น้ำลงไป มักสดน้ำครับ ใส่ไปหลายๆใส่มักสดน้ำ ซุป รอ เดี๋ยวดามหั่นผักครับผักที่ใส่ลาบนะ จะบอกให้หอมแขก หอมแขก ลงโคเค้กโลด ตะไคร้ ต้องซูมทุกอันจะได้กล้าคุยกู ขาดบ่ได้ครับคนอีสาน ใบมะกรูดต้องใส่ทุกอย่างครับใบมะกรูด หอมบัวหอมป้อมครับผม ผักเป หอมใส่ลาบบ้านเฮาล่ะครับ เรียบร้อยนี่คือหอมใส่ลาบแค่นี้ครับ เออ
กันไปซื้อเหล้า
เลยเหรอ เป็นยังนี่ฮะ
กันจุกันบอกจอมจุเลย
ช่างไฟได้ตำนานมาแล้วครับช่างไฟได้ตำนานผมมาแล้ว ครับพอดี อาบน้ำมากันนี่ ยังเหมือนเหมือนแต่บ่ะ
มันที่นี่
ฮะกำลังแล้วไป ตัดตัดให้ช่างไฟสักเผาหัวแก้เอวแล้ว
ปานากันเหมือนเลย
เอานะ
เอาเลยเผาหัวเลย
กันมันหน้าแม่ว่าจะใส่กระโถงแม่โอ้โหมีเสือ
เอาไปเอาไหนอ่ะ
นี่
เออเนี่ยเอาน้ำมาถูกต้องละต้องการน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้ามาแอมตัว นี่นะครับ
แจแจ
ยง
สองสาวนะครับนี่
ตานะ
สองสาวยงนางมาแล้วยงนางมาแล้ว ช่างไฟในตามนั้นผม
เจอเจอช่างไฟ
ไอ้หนุ่มเมืองแพร่
ครั้งสุดท้ายนี่เหมือน
เหมือน
กว่าจะได้เจอกันแหมนี่ จนเปิ้นว่าเป็นช่างไงในตำนานระนำเดียวเนี่ย
ฝนมีหลายห้อมเดี๋ยวก็อยู่ลำทุ่งกล้วยลำปางเดี๋ยวก็อยู่เมืองแป้เดี๋ยวก็อยู่ไอ้อย่างก็น้ำตกแก้ซ่อนมีค่ะ
มีครับมีครับตั้ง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 กันอะไรครับ
มีแหละ บอกอู้เรื่องอื่นด้วย
ครับ
อีมัดตัวเพิ่มต้มต้มไม่ได้ด้วยนะครับต้มไม่ได้ นะใส่หอมเข้าไป โอ้คนกรุงเทพ คนกรุงเทพคิดถึงบ่คิดถึงบ่ มาลาบไก่เด้อมาเด้อ
โอ้ ครับผมครับผม
จัดไป อ่ะเดี๋ยวปรุงลาบเป็นตากล้องกำ อันนี้อันนี้ มาเดี๋ยวดาบปรุงลาบละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อให้อีกหน่อยพอดีหลักมันไม่มี
นี่น้ำปลาเข้าไปครับน้ำปลา
ใส่สอง
แค่ไรเดี๋ยวเข้มอีก
มาแม่ไม่พอเอาหลักเก่าเพิ่มมัน
พริกป่นพริกป่น
ห้าเล่มหา โอ้ยทำเองทำเอง
พริกป่น
ไหวกี่เปิ้ลขนาดเลย
ก็ขวดเด้อ สไตล์ดาบ บักหน้าครับบักหน้าบีบลงไป ขาดไม่ได้ แป้งนัว ผมก็แสบหูไปกัน คน เป็นไง ชิมก่อน ไป ไปชิมมั้ง ลองชิมก่อนฮะ เอาเผ็ดก่อนชิมมาแล้ว ผมว่าเด็ดขาดแล้วนะเอาเผ็ดหน่อยนะ มาให้พัดมาเลย นี่แหละครับ ลาบไก่สูตรไอ้ดาบ เรียบร้อย <laughs> แน่นอนเลยวะ ไปชิมดู ดูได้ดูได้มูเด้อมือกูตากล้องกู ไอ้ตากล้องชิมแล้ว พี่หนุ่มแอลหวาน
ดับขนาด
ขาลอยปะ จัดไปเดี๋ยวเตรียมของเลยกิน
ครับ
โอ้คือเนาะ
โอ้โหเหมือนเหมือนป้ากันเตี้ยกันเลย
มา
บ่าวสายจวด
ช่างไฟในตำนานผม
เหมือนมาเหมือนน่ะจาก ช่างไฟมาเจอกันมาเดินเป็นช่างแอร์แล้วเลย
แน่นอน
กลายเป็นช่างแอร์ในตำนานละ
ของคนนี้เนาะ
เต้าแขนนี่ต่อแอร์
นี่ยังไง
มายกยก
ต่อแอร์
ว่า เอาแม่ยังแม่โอเค กินรสไม่อยากได้กินลื่นเนาะนี่เอา ผมเลย อ่ะน้ำซุปอีกคำ ไปขายจอยมันเอา อ่ามาโอ้สุดยอดเด้อมือนี้เด้อ นายสั่งไงเบิ้งไว้มาซาถามมาว่าท่านตัวใครตัวมัน
ตีครับติดภารกิจ
อือหือ
อ่า ยังคือ
ผู้สาวซอยแปดปสิมากับมา ป้าหนังพิทางป้าก็ ไอ้หนุ่มแอร์หวานหนังพิษข้างผมว่า
ผมบริการได้ครับผม
ใบขับขี่เปิดกับมิ้งเกา
ถ้าถ้าเป็นเป็ดสลัดแบบนี้นะเป็ดนะ แต่ว่าเอาเลือดเอาเลือดใส่ของห้องอำ
อ่า เอา ที่กันนั่นน่ะนะ มะนั่นน่ะ
อืม อยากได้เขาได้ปะ
แต่ภาค เออเนาะ โอ้ สายเข้านี่
คือบอกหิวเขาอ่ะ
ปลา น้ำซุป
แสงไฟในตำนานครับ ตำนานไม่อย่างแง่เลี้ยวไอ้ดาบที่มันนั่งเว่ามันต้องใช้เวลาเว่าหลายชั่วโมงครับ ไปลาบปลาซะ แสงไฟในตำนานไหนวะครับหนุ่มเมืองแพร่นี่
ได้ครับ
นางนี่นี่สามจังหวัดนะ
แปรครับ
แปร่ครับ อุดรครับลำปางครับ แต่ลำปางนี่แอลหวานละเปิ่น
นี่แหละเฮ้ย
เดี๋ยวจะมาแลก ไอ้เนี่ยของกิน แต่ละจังหวัด
หายป่ะ อ่ะ
เอา
เดี๋ยวรอกัน รอช่างช่างไฟในตำนานผมยกกัน บึ๊บตรวจจับเอริโอ
จวดเลย
เป็นอีหยังนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ข้างหูกูนี่
เดาลิ้นบันไดอะ
โอ้
บ่ฮู้จักกาเดาลิ้น
อืม
ภาษาเหนือเขาเดาลิ้นนี่เขาจะอธิบายเป็นภาษากลางว่าได
อธิบายกับลูกครับ
โอเค เดาลิ้นเนี่ยถ้าอู้อู้เป็นภาษากลางน่ะ อู้ว่าจะได้พิมพ์มาบอกครับเดาลิ้นนะ อืม
เอ้ยคิดไม่
พอแต่
ต่อไปครับ
ขึ้นมองเลย
ขึ้นต่อเลย
อืม น้อยบักเขือ
เอ้า
แล้ว เอามาละห่างตัวหัวไปบักเขือสามรอบอะ
ห่านกะ
เฮ้อปืนรถน่ะ
อ๋อ
เป็นงานด่วนเนาะ ด่วนแต่แต่
มีเวลาควรออกครับเอาออกคนเดียวเด้อ
ดามหิวครับ ผมมีเข่าวะ เพิ่มเข่า
เหมาะเหมาะเหมาะ
กินข้าวมาแล้วยังครับ
บ่ได้กินครับ
มา
ขาดพี่ใหญ่เนาะพี่ใหญ่อยู่กรุงเทพฯ มาหัน
แต่ว่า มื้อนั้น มันน่ะจะจะชวนลาบนะ แล้วเขาก็ร้อนแหละครับเพราะว่าได้กับหกโมงก็ลาบได้มัน มันถึงลาบได้ผมอยากแป๊บเดียว ตัวไปหาแมงหนีบยา ไอ้หนุ่มเหลือน้อยไปหาแมงหนีบ
นิบ
จุ
นิบ
จุผมกับไอ้ เนี่ย ช่างไฟในตำนานเนี่ยรอเป็นสี่ห้าทุ่ม
คลิปนี้ต้องเบิ่งดูแล้วเด้อ
สุดท้ายต้องมาเผาหนังกินเนาะ ไอ้ใจอีก โอ้โห มดกระตามหัวเป็นหยังเอาน้ำมันหมูมันใส่รถ พอแล้วคนเรางามก่อนใส่กล้องมา เมืองขวดเราไอ้หนุ่มแอลหวานครับ ไปกินเมื่อนี้ไม่ต้องให้การให้งานผมมา ตัวให้ตัวมันเด้อ
เราล้ำล้ำขวดงามไว้ก่อนครับ
เอาถึงน้ำซุปอ่ะ เอาเอา ป้าทู เนี่ยหันดูทางในเนี่ยมันที่เด็ด
กระดูกขวาง
ตายกันย้อนไหนนี่เหลือมือนั่น
ดองกระดูกขวางแล้วเนี่ย
หันคลิปตายหรือยัง
ยัง
ลงไปให้พอแล้วเจ้าไข่บหันคลิปไอ้ ในไอ้ไอ้หนุ่มเอหวานตายพอพอในคลิปไอ้นั่นนะครับตายได้ครับ
อันนี้ไอ้หนังว่าสิบสามนาทีอ่ะสิบสามนาทีก็นาเปิดลงแล้วนะ สิบสามนาทีสี่สิบกว่าวิมั้ง
พอใน YouTube YouTube เป็นสามสิบวิโอ้สามสิบนาที
เอาให้มันเต็มเลยอะ
อืม YouTube เหมือน
ไปเฮ้ยจัดแต่เขาเต็มกำ
รอด อยากกินละเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อยากกินละ
หันเขาครับ
บอกถามว่า
มา ทางไฟ
ไป
ครับทำไทยครับผมทำไทยครับ
ฮ่าฮ่า สั่งไฟนะเฮ้ยอู้อู้อู้มันชัดๆนะเฮ้ย
ใช่ ครับ
โตไปเลยกินมื้อละ ลาบเลย
ยอด
อืม
ฝีมือไอ้ดำนี่แน่นอนแท้
ไหนคนนึง
คนหนึ่งอยู่ไหน
ทด
กายแนะนำกำลังซื้อของ
ไหน
อันเนี้ย
ก็ ก็หาเรื่องกันนะ
แกจะมาหากันแก
มาเป็นอย่างคนยากอะ
เอาว่า
ก็มันจะมาจะมานี่จะมานี่ตั้งแต่ลูกขนไก่แล้วนะ
เดี๋ยวเขาก็แห่ลองโทรแล้วเขาแห่ตามภาษาก้า
อืม
ลองโทรก่อน เวลามันได้ตะกี้พอ
ก็จะไปยกมันกา
มันมาแล้ว
เปิดยกยกยก
ไปไหนไปไหนไหน ไม่ใช่ว่า
ไปไหน
พูดกับว่า
ไป บ่ไปบ่ได้ตัวเองงานนี่เป็นงานไฟบังคับ
ถ้าจะใส่ตังกำกำเนี่ยใส่เลย
ใส่เลยครับ
ไปไหน
ไม่ได้ไปนะจะใส่แล้วผมเลยมอมมือนะ
โอ้ถ้าหมอไปว่าไปเลยถ้าไปบ่ได้เสียมาเลยนะเสียคนใหญ่เลยนะ
ก็บอก ก็บอกฮู้เรื่องตัว
เสียคนใหญ่เลยนะ
ฟังในคลิปนะครับเด้อ เอาถ้าผมได้ไปกูจะเปิดให้ฟังแน่ทำไปอ่ะ
บ่ได้ต้องไป
แต่คืนแต่คืนกูจิ้นเนี่ย
คืนเอซิเดน
เยอะไหม
ยังที่เราให้ฟัง
ถ้าบอกไปเดี๋ยวเปิดคลิปให้ฟังนะเป็นหมานะ
อืมโอ้แน่นอนเลย
ผม ผมห้องไอ้หนุ่มแอร์วันนะขออนุญาตห้อง
ห้องเลย
เออ
ไปมันได้กะว่ามันเลย
อืม
ยังได้จุดถูก บอกอย่างเปิ่นเลย
ให้กันไปไปให้ให้มันดีเขา
อือ
เปิดกับนี้ได้ไป
อือ สลากอ่ะ
อืมแต่ว่าเขาจะได้กินทุกอย่าง
อืมผมดา
อืม
นี่อ่ะ
ลูกพี่ก็ไป
ไม่อยู่
อืมนี่ก็ไปอยู่ลูกพี่กันไหนบ้าง
ลูกพี่ก็ไปหาแมงนีบยาไอ้หนุ่มกรุงเทพ
มันมีใครเปิดเพลงเลยเจ๊อ่ะ อืมต้องเสาร์ติดสักอย่างเนาะถ้ามันต้องเสาร์ติดก็เฮ้ย
อย่างวันเนี้ยกะ
เอาไม่หลวงด่ากันด่าตัวเอง
เดี๋ยวเราห้องสนามเขาอีก
มันจะยังเปิดกับเบาๆขนาดกับฟังกันช่วยเมียหมอเขาต้มเขาหนมไปนะแกโอ้ได้ช่วย
ครับผม กล้วยดาบมาปลูกเมื่อนั้นก็ติดแล้วครับติดละ สำหรับคลิปนี้ลาบสิขอลาไปก่อนครับผมนี่ก็คือลาบไก่สูตรอุดรครับสูตรบ้านไอ้ดาบลาบแบบนี้นะครับลาบเป็ดก็ลาบแบบนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดอ้ำเป็ดก็แค่เหลือเลือดไว้ไว้คั่นเกลือกับบักนาว กับไอ้แบบใบบักไอ้ใบตะไคร้ก็เอาเลือดใส่ก็เป็นอ้ำเป็ดแล้วครับผม เนาะเพื่อให้บักเผ็ดก็ทอด พริกแห้งใส่มื้อนี้ไอ้ดาบสิขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดาบคือเก่า มื้อหน้าสิมาเจอกันใหม่ไอ้ดาบสิเฮ็ดหยังให้กิน มาเบิ่งครับผม มาม่วนนำกันมื้อนี้ไอ้ดาบขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ เด็ดขาด